สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนวันนี้นะคะ จะมารีวิวอ่างอาบน้ำที่มีขาตั้งกันค่ะ อ่างอาบน้ำที่จะเป็นตัวช่วยให้อาบน้ำน้องได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะคะ อ่างนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ปลอดสารพิษ และรุ่นนี้นะคะ มีขาตั้งปรับระดับนะคะ ได้ถึง สี่ ระดับเลย โครงสร้างแข็งแรงมากๆเลยค่ะ มีที่วัดอุณหภูมิหน้าจอ แอล อี ดี พร้อมสาย ยู เอส บี มาพร้อมที่แขวนฝักบัวที่นั่งกันลื่น ที่สำคัญมีจุกระบายน้ำและสายปล่อยน้ำ ไม่ต้องยกอ่างให้เมื่อยเลยค่ะ ช่องเก็บของด้านข้างและด้านล่างจุของได้เยอะมาก อาบน้ำลูกน้อยเสร็จสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ แต่งตัวลูกน้อยได้ เบาะสามารถกันน้ำและทำความสะอาดง่าย มีล้อด้านล่างเคลื่อนย้ายง่าย จัดเก็บได้สะดวก อ่างอาบน้ำขาตั้งรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย และยังช่วยลดอาการปวดหลังได้ดี ราคาคุ้มค่าเหมาะกับคุณภาพที่ได้ค่ะ